ว่าซานไปเอาตัวเองไปเอาเห็นบ่อยๆ <c oughs> คุณพี่คะเข้าเห็นค่ะไม่ได้จริงๆพาสค่ะเร็วขออีกสักทีคอนเทนต์จะมาแล้วเร็ว <c oughs> ทำของทำของใส่เท่านั้นได้ <c oughs> เธอเจอฉันเบคอนมันน่ารักเนาะ อเบคอนมันน่ากินมากทุกคนดูดิชอบสีนี้ของเบคอนจังเลยเราสำเร็จไปหนึ่งคนแล้วฉะน,นั้นก็ไหนดูซิว่าอีกคนนึงจะทำไรดีดยัไม่ได้พูดชื่อเลยย่าก็จะบอกว่าเทั้งต่อไปจะลองพี่เป้ว่าเออทำยังไงเขาตอบลาก็คือเลิกพยายามได้แล้วหนึ่งมันก็ตรงอยู่นะจริงๆแล้วอ่ะ ยอกโอเคคราวนี้ขอพูดชื่อก่อนครั้งนี้จะเป็นพี่แก้วอย่าฝืนค่ะเขาไม่ชอบก็คือไม่ชอบพี่แก้วไม่ชอบหนูอ๋ออยากไม่ทันได้จีบเลยให้แบบให้โอกาสเราได้จีบพี่แก้วก่อนได้ไหมไม่ได้ก็คืออย่าฝืนหนึ่งหรือว่าจริงๆแล้วจะเป็นแฟนโซนจริงๆครับ ไม่แต่อพลิเคชันหรือฟิลเตอร์ในไอ่ะสินเป็นไรก่อนยังอยังไม่ให้โอกาสเลยงงมากเรามาถามทุกคนดีกว่าว่าชาเลนนี้เราจะไปต่อหรือเราควรพอแค่นี้ดีคะนนัักเอกฉไม่ไหคาครั้งนี้พี่ผักขมว่าซานโสดไม่ดีหรอกยืนเพื่อนก่อนสิ ก็คือไม่อยากโสดไงก็คืออยากคือยังไงคอือยังไงไหนมาคุยกันก่อนซิฟิลเตอร์นี้มาคุยกันก่อนอยังไงซิยังไงมันต้องมีสักคนสักคนที่เป็นของเราเราเนึนถึงคนหนึ่งพี่น้ำหนึ่งอีกแล้วเหรอเธอใจฉันเลิกพยายามอีกงแล้วเหรอฉันเพิ่งพูดชื่อเขาไม่ทันจบเลยเธอเอาอีกแล้วเหรอ,อขอเธอสักคนจริงๆจ,จ,จะไปซ้อมแล้วก็ลังจะโอ้โห เจนนิดแล้วฉันต้องไปเป็นลูกค้าค,คือเป็นเพื่อนก็ไม่ได้หรอคือคือต้องเสียเงินให้เขาด้วยเป็นลูกค้าเอเอ e P N o C F No C C นะเจนนิดอืมโอ้ยเขียบเราจะลืมพี่คนหนึ่งที่เราเคารพไม่ได้จริงๆพี่เชยยังไงคะไปเป็นลูกค้าอีกแล้วมันอะไรกับลูกค้านักหนาไม่มีเงินแล้วคะ่ะ ไม่มีเงินแล้วค่ะโควิดอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรค่ะไม่มีเงินแล้วก็ใจมีค่ะทุกวันนี้ยังให้คนที่จะอ่ะฉันเห็นเธอขึ้นฟีดฉันเพื่อนปันยังไงยังไงตีนี้เป็นเพื่อนเข้าแบบเพื่อนก็คือได้เป็นแค่เพื่อนอืมเฮ้บัสไงเพื่อนปันสวัสด,ดีเพื่อน อีกคนที่เราไม่นึกถึงไม่ได้แบมรบูแบมรบูจะยังไงถ้าเขามีใจเดี๋ยวเขาก็ทักมามาดูกันซิว่าแบมบูจะทักพี่มาไหมนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะดูกันโอเคพี่เห็นหนูสักจังยังไงซีความเป็นแม่ลูกของเราจะเป็นยังไงต่อไปค่อยๆต่อไม่ต้องรีบแล้วก็เดี๋ยวจะโดนอ๋อ มาคอยปดรอเนาะเราลืมน้องโมบายของเราไปได้ยังไงน้องโมบายของพี่จะจีบเขาถามแฟนเขาหรือ,อยังแฟนดุไหมดูไหมไม,ไม่ไม่ดุใช่ไหมขอโทษค่ะพี่ไข่หมกจินนี่คิตตี้ต้องมาแล้วจินนี่คิตตี้จินนี่คิตตี้เป็นเป็นลูกค้า ขา,ขายขนมอะไรบ้างคะทำไมเป็นลูกค้าบ่อยจังสุดท้ายแล้วนะเราจะไปกินข้าวแล้วอันนี้คือเราจะจีบทุกคนดูสิเราจะเอ้ยส่งเพลงจีบธรรมดาแต่น่ารักมาน่้นก็คือตอนนี้เอ๊ยในเวลาขายของแล้วคือตอนนี้ b n k กอกนะคะกำลังจะมีเพลงใหม่ชื่อเพลงว่าดี่ะค่ะแล้วก็ only today ค่ะมีทั้ง2เวอร์ชั่นเลยนะคะติดตามกันได้นะคะที่เพจ official of b n k p o ค่ะยังลืมไปฟังกันนะแล้วมาบอกด้วยว่าจีบติดไหมขายเพลงเก่งเฮาเกิดมาเป็นคนแค่หูจากบ่ได้เกิดมาเป็นคนหูใจยังลายเฮาเกิดมา